เฮงเฮงลูกชายโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม เขียนข้อความสุดอาลัยถึงพ่อ และความลับที่ไม่เคยบอก วงการบันเทิงสูญเสียตลกคนดังโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม หลังเข้ารับการรักษาต่อสู้กับอาการป่วยจากภาวะโรคไต จนกระทั่งเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีโป๊งเหน่งเชิญยิ้มได้เสียชีวิตจากไปอย่างสงบ ที่โรงพยาบาลบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิริอายุ ห้าสิบเก้า ปีทางด้านของเฮงเฮงลูกชายของโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ได้ลงภาพจับมือคุณพ่อ พร้อมเขียนแคปชั่นข้อความอาลัยรักไว้อย่างสุดซึ้ง โดยบอกว่าต่อจากนี้จะดูแลคุณแม่เอง พ่อไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว หลับให้สบายนะครับพ่อ ไม่ต้องทรมานแล้ว ไม่ต้องห่วงอะไร เฮงกับพี่ๆน้องๆจะดูแลแม่เองพ่อทำหน้าที่พ่อได้ดีที่สุดเลย ขอโทษที่ยังเก่งสู้พ่อไม่ได้ ขอโทษที่ยังทำไม่สำเร็จให้พ่อเห็นเลย อยู่ข้างบนคอยเป็นกำลังใจ และส่งพลังความฮาให้ลูกคนนี้ด้วย นอกจากนี้เฮงเฮงยังได้เผยความลับจากหัวใจที่ไม่เคยบอกให้พ่อรู้มาก่อนว่า เฮงมีความลับที่ไม่เคยบอกพ่อด้วยครับ พ่อคือต้นแบบและไอดอลของผมเสมอในการเป็นตลก ผมภูมิใจมากๆเลยที่มีพ่อเป็นโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม พ่อคือต้นแบบในเรื่องความรัก ไม่รู้จะมีผู้ชายคนไหน รักเมียได้เท่าพ่ออีกไหม สัญญาจะพยายามทำให้ได้เท่าพ่อนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ